สวัสดีครับ ผมพี่รัฐพฤกษาอินดี้นะครับผม วันนี้พี่จะมาว่าด้วยเรื่องเกี่ยวกับการซื้อประกันโควิดนะครับ ซื้อดี ไม่ซื้อดี เอายังไงดีครับ มาดูกันครับ ซื้อนะครับ จะได้ไม่เป็นภาระลูกหลานครับผม สรุปพี่ตัดสินใจซื้อแล้วนะครับผม พี่ซื้อของวิริยะประกันภัยนะครับ ที่เซเว่นอีเลฟเว่นนะครับ ในราคา 389 บาทนะครับ เป็นประกันแบบ2นะครับผม ประกันของวิริยะนะครับ จะมีด้วยกัน 3 แบบนะครับผม แบบแรกนะครับผม ราคาประมาณ 299 บาทนะครับ แบบที่2 389 ก็แบบที่3นะครับ น่าจะ 599 บาทนะครับ ประกันของวิริยะนะครับ ดียังไงนะครับ เดี๋ยวพี่จะมาแจกแจงคร่าวๆให้ฟังนะครับผม แบบฉบับที่1นะครับผม ประมาณว่าถ้าเราตรวจเจอนะครับ ทางวิริยะประกันภัยนะครับ เขาให้เราเลยนะครับ 30,000 บาทนะครับผม แล้วก็กรณีที่เราต้องแอดมิดหรือรักษาตัวนะครับ เขาจะให้เราเป็นรายวันครับ วันละ 300 บาท ทั้งหมด 14 วันครับ แล้วก็ยังมีประกันอุบัติเหตุให้เราอีกนะครับผม ส่วนฉบับที่2นะครับผม ฉบับที่พี่ทำนะครับ เวลาเราตรวจพบเจอโควิดนะครับ เขาให้เราทันทีเลยนะครับผม 50,000 บาทนะครับผม พร้อมกับเงินรายวันนะครับ เวลาเราแอดมิดนะครับ วันละ 300 บาท 14 วันนะครับผม พร้อมกับประกันอุบัติเหตุครับผม ส่วนฉบับที่3นะครับผม ฉบับที่3นะครับ เขาจะให้เราทันทีนะครับ ที่ตรวจพบนะครับ 100,000 บาทนะครับ แล้วก็ มีค่ารักษาพยาบาลให้รายวันเวลาเราเจ็บป่วยอย่างเงี้ยวันละ300 บาทนะครับ14 วันครับผม แล้วก็มีประกันอุบัติเหตุให้เหมือนกันครับผม เราก็เลือกตามที่เราพอจะ ถนัดนะครับ ว่าเรามีงบเท่าไหร่เราก็เลือกได้เลยนะครับ อย่างของพี่มีงบน้อยนะครับ พี่ก็เลือกกลางๆนะครับเรทกลางๆก็คือ300กว่าบาทนะครับ แต่ถ้าใครมีคิดว่ามีงบมากกว่านี้นะครับผม ก็ซื้อไว้ได้เลยนะครับผม มันดีนะครับสำหรับพี่ก็คือเหมือนเป็นยันป้องกันตัวเราไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าตอนนี้สถานการณ์ มันไม่ค่อยดีครับผม เนื่องด้วยกรุงเทพนะครับผม เป็นกลุ่มเสี่ยงนะครับ พี่แนะนำว่าให้ซื้อไว้นะครับ ดีที่สุดครับผม